แย่ มีคำไทยอยู่คำหนึ่ง ซึ่งเป็นคำที่มีคนใช้มาก ทั้งที่คนใช้ไม่อยากจะพบ เป็นคำไทยที่ทั้งแก่ทั้งเก่า ในขณะที่คำไทยหลายคำถูกลืมไปแล้ว แต่คำไทยคำนี้ยังคงอยู่ และจะอยู่ต่อไปให้คนที่ไม่อยากพบเห็น แต่กลับต้องใช้ เป็นคำไทยที่บอกความหมายในตัวอย่างแจ่มแจ้ง ฟังแล้วเข้าใจดีเป็นคำง่ายๆ คำไทยคำนี้คือคำว่า แย่ แต่มีหลักสำคัญคิดเพื่อให้ใช้กับคำนี้อยู่อย่างหนึ่งว่า ไม่มีใครทำให้ใครแย่จริงๆได้ นอกจากตัวเองจะทำให้ตัวเองแย่เอง อีกอย่างหนึ่ง คนทั่วไปมักเข้าใจว่า ตัวเองนั้นมีความทุกข์มาก ทุกข์ของตัวนั้นรุนแรงกว่าทุกข์ของคนอื่น ทั้งนี้เพราะคนอื่นย่อมไม่รู้จักทุกข์ของคนอื่น ดังเรื่องเปรียบเทียบต่อไปนี้ ที่ระเบียงบ้านแห่งหนึ่ง รองเท้ากับผ้าคีริ้วได้มาอยู่ใกล้กัน รองเท้าเอ่ยขึ้นก่อนว่า แน่ เพื่อนสบายดีหรือ ที่นี่มีข่าวคราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ผ้าคีริ้วทำหน้าสลดตอบว่า จะมาเอาความสุข เอาความสบายอะไรกับผ้าคีริ้ว ข่าวคราวอะไร ฉันไม่มีเวลาสนใจ เพราะฉันเต็มไปด้วยความทุกข์ ความน้อยใจ ความอับอายอดสู พูดแล้วก็ถอนหายใจใหญ่ สองทีซ้อน รองเท้าทำหน้าประหลาดใจแล้วพูดว่า อะไรกัน เป็นทุกข์มากถึงเพียงนั้นเทียวหรือ ทุกข์ของท่านเป็นอย่างไร จะหนักเท่าทุกข์ของฉันหรือไม่ ฉันว่าฉันนี้มีทุกข์มากเหลือเกินอยู่แล้วทีเดียว ผ้าคีริ้วมีท่าทางแข็งกร้าว และก็พูดว่า ในโลกนี้ใครจะทุกข์ยาก จะต่ำต้อย จะอภัพ อับภาคเท่าฉันบ้าง ใครจะถูกเหยียบย่ำเท่าฉันบ้าง ฉันถูกเขาใช้เช็ดของ108ที่สกปรกเท่านั้นยังไม่พอ คนยังเหยียบฉัน เช็ดรองเท้าบนฉันอีก ดูสิ ดูคนเขาทำกับฉันบ้างสิ บางครั้งเด็กก็นำฉันไปไว้บนโต๊ะรับแขก พอฉันจะได้มีหน้ามีตาบ้าง พอผู้ใหญ่เห็นก็รีบโยนฉันลงข้างล่าง พร้อมทั้งดุเด็กว่า หาว่าไม่รู้จักของต่ำของสูง บางทีใช้เท้าเขี่ยฉันปลิวไปทีเดียว น่าน้อยใจเหลือเกิน รองเท้าพูดแสดงความเห็นใจว่า แต่ท่านก็มีความสำคัญอยู่ไม่น้อย ตั้งแต่วังลงไปถึงกระท่อม จะขาดท่านเสียไม่ได้ ทุกบ้านต้องมีท่าน ถ้าไม่มีท่านขาดท่านเสียแล้ว บ้านช่องรั้ววังจะเป็นอย่างไร จะเลอะเทอะสกปรกเพียงไร ท่านทำหน้าที่สำคัญมากทีเดียว ผ้าคีริ้วยิ้มอย่างเศร้าและพูดว่า ก็เพิ่งมีท่านนี่แหละที่เห็นใจผ้าคีริ้วอย่างฉัน แม้ฉันจะมีความสำคัญทุกบ้าน จะขาดฉันเสียไม่ได้อย่างนี้ แต่คนเขาไม่คิด ไม่เห็นความสำคัญของฉัน คนที่เห็นใจฉัน สงสารฉันบ้างไม่มีเลย ช่างร้ายเหลือเกินคนเนี่ย ท่านรองเท้า ลองใช้เท้าตรองดูซิว่า ใครเล่าจะทุกข์เท่าฉัน เจ็บใจเหลือเกิน เจ็บใจจริงๆ รองเท้าพูดว่า ทุกข์ของท่านไม่เท่าไรหรอก ถ้ามาเปรียบเทียบกับฉัน ท่านถูกเขานำไปเช็ดบ้านบ้าง ถูกเขาเช็ดเท้าบ้างเท่านั้น แต่ฉันน่ะถูกเขากระทืบบ้าง ถูกเขาสวมแล้วไปเหยียบย่ำอะไรร้อยแปดบ้าง บางครั้งก็ไปเหยียบไฟ บางครั้งก็เหยียบน้ำ หน้าตาฉันไม่ดีเลย ต้องครูดสีไปตามพื้น จนหน้าตาสึกฉีกขาด แม้อย่างเนี้ย จะมีคนสักคนหนึ่งที่จะมาสงสารฉันไม่มีเลย บางครั้งสวมฉันไปเต้นรำสนุกสนานกัน โดยไม่คิดเลยว่าฉันน่ะต้องทำงานหนัก ต้องลำบากเพียงไร บางครั้งฉันเจ็บใจ เลยกัดเท้าของคนใส่เสียบ้าง ผ้าคีริ้วพูดว่า แต่เขาก็ต้องซื้อท่านไปนะ ส่วนฉันนี่น่ะไม่มีใครเขาซื้อหรอก ฉันแย่มากทีเดียว รองเท้าพูดสวนทันควันทันที เขาซื้อฉันไปเพื่อเหยียบฉัน ไม่ได้ซื้อฉันไปเชิดชูยกย่องอะไรเลย สนใจฉันแต่ยังใหม่ พอใช้ฉันเก่าก็โยนทิ้ง ไม่เหลียวแล ฉันตอกชอกช้ำระกำใจเพียงไร ใครล่ะจะทุกข์เท่าฉัน ฉันแย่กว่าท่านมาก ผ้าคีริ้วถอนใจแล้วพูดว่า เฮ้อ พูดถึงความหลังกันแล้วก็น่าน้อยใจ น่าน้อยใจนัก ก่อนที่ฉันจะเป็นผ้าคีริ้วที่ต่ำต้อยอย่างเนี้ย ฉันเคยเป็นเสื้อผ้ามีราคาที่เขายกย่อง แต่งอวดกันมาก่อน แต่พอเก่าพอขาด ก็อย่างว่าเขาก็ลดลงมาเป็นผ้าขี้ริ้ว เอาไว้เช็ดพื้น เช็ดร้อยแปดพันเก้า แม้แต่สักคนหนึ่งก็ไม่มีคิดถึงความงามเด่นของฉันแต่หนหลัง แล้วก็เมตตาฉันบ้าง ฮ่า แย่ รองเท้าพูดอย่างท้อแท้ว่า ท่านก็ยังดี แม้แต่เก่าเขาก็ยังเอาไว้ แต่ฉันน่ะ พอเก่า หรือว่าพอล้าสมัยเท่านั้นเขาก็สลัดทิ้งแล้ว โธ่เอ้ย เกิดเป็นรองเท้ามันช่างต่ำต้อย น่าน้อยใจเหลือเกิน หัวอกใครจะเป็นทุกข์เท่ารองเท้าหนอ ในโลกนี้ แย่ จะหาเรื่องทุกข์เรื่องแย่แล้วย่อมหาได้เสมอเมื่อไรก็เมื่อนั้น จะแข่งขันกันว่าใครเป็นทุกข์มากทุกข์น้อย ก็แข่งได้เสมอเมื่อไรก็เมื่อนั้น แต่ว่าจะได้ประโยชน์ความสุขความดีอะไรบ้าง